เอามาเอามามาเอามาเอามาเอามา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ไหนสวัสดีบ่มแนมกล้องเล
สวัสดีครับผม
ย ไม่มองกล้องเลย เดี๋ยวพี่ๆไม่รักเลย
เอามองกล้องมองกล้อง
อ่ะลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุก จับสายจับสายจับสาย ไปใส่ลูกไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปแล้วยังแยะยังแยะไปพูดแล้วบ่ออกไปดอกลูกฮ้อน บ่ออกไปดอก มาเลย ไปไหนครับ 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 ไปไหนครับผม บ่ออกดอกลูกบ่ออกดอกครับ มาเลยหลับไปใส่ลูกหลับไปใส่ หลับเก็บเงียวติลูกเก็บเงียวติ ฮะ เสียงรถใคร เสียงรถผู้ใด เสียงรถไผ ไปมา ไปมา น้องสาคูสิไปใส่ลูก ไปไหนล่ะสิออกโอ้สิออก ออกไปใส่ลูกออกไปไหนครับ ออกไปไหนครับ บ่ไปบ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป หลับไปเหี่ยวติลูกเจ็บเหี่ยวบ่ เจ็บเหี่ยวติ ขี่ตัวแม่น่ะ ตัวแม่ได้นี่ปล่อยออกไปยามไหนก็แล่นเล่นแล่นเล่นน้ำแล่นกินน้ำ ว่าสิไปเหี่ยวตัวแต่แม่ตัวแต่แม่ บัดเปิดประตูให้แล้วแล่นเล่นเสยแล่นเล่นเสย คันเขียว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 คัน